เทสลารถยนต์ของอีลอน มัสก์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยมากมาย แม้แต่โตโยต้าเองเนี่ยเอาเทสลาไปดูก็ยังตกใจเลยนะครับ อะไรมันจะล้ำขนาดนี้เนี่ยเทสลานี่นำโตโยต้าเรื่องเทคโนโลยีอยู่หลายขุมเลยนะครับ เรียกได้ว่าเทสลาถ้าพูดกันตรงๆนะณตอนนี้เองอะเอาณปัจจุบันเลยอะก็เป็นที่ยอมรับจากสากลโลกกันอยู่แล้วอะเนาะว่ามันเป็นรถที่ไฮเทคที่สุดในโลกนะครับ มีการขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้าที่รวดเร็วมากๆ ถูกไหมอัตราการเร่งนี่ระดับเดียวกับซุปเปอร์คาร์เลย แถมยังชาร์จด้วยไฟฟ้าเนี่ยแป๊บเดียวเต็มนะครับผม ถือได้ว่ามาปฏิวัติวงการรถยนต์จริงๆ และหนึ่งในระบบสำคัญที่สุดของเทสลาที่เป็นจุดขายของเขาเลยเนี่ยก็คือระบบ Autopilot นั่นเองครับ หรือว่าการที่ให้รถขับให้คนขับไม่ต้องทำอะไร แต่ในวันนี้เนี่ยเมื่อเทสลามาอยู่ที่ไทยแล้วตอนนี้เทสลาก็แพร่หลายกันขึ้นมากๆ ถูกป่ะเทสลาที่ว่าแน่เนี่ยเจอเมืองไทยเข้าไปแล้วอ่ะจะเป็นยังไงในวันนี้เรามาฟังกันใน Mystery World กันเลยดีกว่า ระบบการขับขี่ Autopilot ของ Tesla เนี่ยป้องกันอุบัติเหตุได้เยอะมากๆนะครับ แถมยังช่วยเพิ่มความสบายให้กับผู้ขับขี่เนี่ยได้เยอะสุดๆไปเลย คือมันแทบจะแบบว่าเป็น full self driving อยู่แล้วนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ขนาดนั้นนะ ยังจำเป็นต้องมีคนนั่งอยู่คอยควบคุมเผื่อเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นมา แต่โดยปกติแล้วเนี่ยระบบ Autopilot ของ Tesla ไม่ได้แค่ทำได้เหมือน Cruise Control ที่โอเครักษาความเร็วเอาไว้ได้ หรือว่าเบรกอัตโนมัติให้ได้ แต่ระบบการขับขี่อัตโนมัติของ Tesla เนี่ยนะครับผมมันมีเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกทำงานร่วมกับ Cruise Control ทำงานร่วมกับ Auto Steer ทำให้มันมีความสามารถในการที่จะขับไปเรื่อยๆเนี่ยเปลี่ยนเลนให้เองก็ทำได้เลี้ยวเองก็ทำได้นะครับถือได้ว่าล้ำมากๆเลย แล้วเวลาเจออะไรขวางเข้ามาเนี่ยมันเบรก auto ให้ได้เลยนะ แต่ทีนี้เองเนี่ยเจอถนนเมืองไทยเข้าไปอ่ะโดยปกติแล้วถ้าเป็นถนนทั่วไปอ่ะเทสลาก็ยังเอาอยู่นะครับผมยังขับได้นะครับแต่ถ้าเป็นถนนต่างจังหวัดจริงๆเนี่ยบางอันน่ะเลนมันอาจจะมั่วไปหน่อยก็อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมหรือว่าถนนที่แบบว่ามันแบบไม่ได้มีขีดเส้นอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็อาจจะใช้งานลำบากหน่อย แต่โดยปกติเนี่ยถนนในเมืองเนี่ยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่ได้เจอปัญหาอะไร ถ้าท่านผู้ชมอยากซื้อเทสลาเนี่ยก็ไปซื้อกันได้เลยตอนนี้เทสลาเขาก็มาขายในไทยแล้วถูกไหมแล้วก็ถ้าอยากได้ Autopilot เนี่ยต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วยนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นระบบที่ดีมากๆ แล้วก็ทำให้การขับขี่ของคุณนะมีความสุขขึ้นอีกเยอะเลย ถ้าคุณอยู่ในเมืองรถติดๆอ่ะแทนที่จะต้องมานั่งขับมานั่งเหยียบเบรกเบื่อๆปล่อย Autopilot เลยนะครับผมอันนี้แล้วเราก็มีเวลามานั่งคุยเล่นกับคนข้างๆ หรืออาจจะไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างอื่นได้เนี่ยแต่เราก็แนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยต้องสายตาอยู่ที่ถนนตลอดเวลานะขาเขออะไรเนี่ยเตรียมเบรกตลอดเวลา แต่หมายถึงว่ามันก็ช่วยทำให้เราผ่อนคลายได้มากขึ้นเยอะอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้เลย แต่ที่นี้เองเนี่ยนะครับผมเจอถนนเมืองไทยเทสลาบอกเอาอยู่ถูกปะแต่เจออะไรที่เทสลาเอาไม่อยู่อย่างนั้นเหรอในประเทศไทยเนี่ยมีการบรรทุกการขนส่งคนแบบหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆครับและเทสลาเจอเข้าไปเนี่ยถึงกับเวอร์แดกกันเลยทีเดียว นั่นก็คือรถสองแถวนั่นเองนะครับผมโดยตัวของรถสองแถวเนี่ยธรรมดาตัวของรถมันนะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับเทสลาหรอก แต่วิธีการนั่งของคนเนี่ยเป็นปัญหากับเทสลานะครับผมเพราะว่า คนเนี่ยมักจะอัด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 กันเข้าไปถูกไหมและในเวลาที่มันแน่นมากๆเต็มมากๆเนี่ยก็จะมีคนโหนอยู่ตรงปลายรถตรงริมรถที่มันไม่ได้อยู่ตรงที่นั่งแล้วนะครับผมโหนอยู่ตรงที่รองขาทางขึ้นตรงนั้นนั่นแหละเขาก็โหนกันเต็มไปหมดเลยเทสลาเองเนี่ยมีคนขับไปนะครับผมแล้วปรากฏว่าจู่ๆขับขับอยู่รถเบรกกระทันหันเลยซึ่งตัวของรถเนี่ยนะครับผมเห็นคนที่โหนสองแถวอยู่เนี่ยเข้าใจว่าคนเนี่ยอยู่กลางถนนนั่นเองนะครับเพราะปกติเนี่ยมันไม่มีรูปแบบไหนหรอกที่จะมีคนมายืนตรงๆอยู่กลางถนนแล้วเกาะอยู่บนรถแบบนี้ถูกไหมปกติเขาต้องนั่งกันอยู่ในรถหรือไม่ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปแต่อันเนี้ยของไทยมัน Thailand only นะครับผมยืนเกาะกันแบบริมๆเนี่ยเทสลางงแดกเลยเทสลาปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่ว่าเทพเนี่ยเจอสองแถวเข้าไปหยุดกระทันหันเลยนะครับผมซึ่งหยุดกระทันหันเองเนี่ยก็เกือบจะทำให้รถชนได้ถูกไหมเพราะว่าถ้าจู่ๆหยุดปุ๊บเนี่ยนะครับผมรถข้างหลังเนี่ยอาจจะเบรกไม่ทันชนได้เลยแล้วก็เวลามันหยุดกระทันหันเนี่ยเข็มขัดนิรภัยอ่ะมันจะดึงรั้งแบบแรงมากๆจนคนขับจุกเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ได้มีการเอามาลงในกลุ่ม Real Tesla User Thailand โดยคุณนัตตี้ชูนะครับก็เจอประสบการณ์นี้มาเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเทสลาที่ว่าแน่นะครับผมก็ยังแพ้สองแถวเพราะฉะนั้นเองอ่ะท่านผู้ชมเราจะแบบขับรถอะไรเนี่ยก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะแม้ว่ามันจะมีระบบอะไรมาช่วยเรามากแล้วในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยแต่สุดท้ายอ่ะสติก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวในวันนี้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันเป็นความรู้แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ